แล้วเธอจะเรื่องนี้เป็น ppm ppb ก็ตอกย้ำด้วย unit conversion ต่ออีกครับ ถ้าใครไม่ใช้ unit conversion ในเรื่องนี้ ก็จะปวดหัวกับการเขียน เขียนอะไรไม่รู้เยอะแยะกว่าจะได้คำตอบนะครับ ไปหลายขั้นมาก ppm คือ หนึ่งในสิบกำลังหกอะครับ โดยต้องบนกับล่างต้องทำไมครับ บนกับล่างหน่วยเดียวกันนะ คือเธอจะเอาเป็นกรัมก็กรัมให้หมดทั้งบนทั้งล่าง จะเป็นปริมาตรลูกบาศก์เซนก็ลูกบาศก์เซนทั้งบนทั้งล่าง ไม่ใช่มาลูกบาศก์เซนข้างล่างกรัมข้างบนไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องหนึ่งส่วนด้วยสิบกำลังเก้าถูกไหมครับ ppb ก็ part per billion สาร A จะปนในน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบ ppm ก็หมายถึง น้ำสิบกำลังหกเอาหน่วยอะไรดี ถ้าจะเป็นกรัมก็กรัมมามี A หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมอย่างเงี้ย ถ้าจะกรัมก็กรัมให้หมดนะครับ มีสาร B ในน้ำทิ้งได้ไม่เกินห้าสิบ ppb หมายถึง น้ำสิบกำลังเก้าเอาเป็นลูกบาศก์เซนบ้างอ่ะอ่ะมี B ได้น้อยกว่าห้าสิบลูกบาศก์เซน คือถ้าจะลูกบาศก์เซนก็ลูกบาศก์เซนให้หมด โอเคนะครับ พี่ต้องการจะสื่อตรงนี้แหละอ่ะเรามาลอง unit conversion กับตะกั่วดูครับ ข้อตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ย สามสิบ ppm ของตะกั่วครับ ในน้ำสองจำนวนสองร้อยลิตร มีตะกั่วอยู่กี่กรัม เราจะ unit conversion ยังไงครับ อันไหนเป็นตัวเริ่มต้นครับ ซีน เริ่มจากตรงไหนดี แล้วเดาได้ไหมต้องมีกี่ factor เรามาช่วยกันทำ เริ่มจากตรงไหนดีครับ มิวสองร้อยลิตร โอ้โห เยี่ยมมาก เริ่มได้แล้วครับ สองร้อยลิตร ของใครครับ ของน้ำ นี่ อ่ะ factor ที่หนึ่ง ต้องเปลี่ยนอะไรก่อน เราต้องได้คำตอบเป็นกรัมของตะกั่วนะ มันต้องมี factor นี้แน่ๆ สามสิบ ppm โจทย์กำหนด แต่มันยังไปใช้ไม่ได้ เพราะมันยังเป็นลิตรน้ำอยู่เลย
เปลี่ยนเป็นกรัม
เปลี่ยนเป็นกรัมก่อน ลิตรน้ำต้องทำเป็นไงครับ
คูณพัน
อ่ะเราเขียนลิตรน้ำข้างล่าง มันต้องไปเป็นอะไรก่อน ถึงจะไปเป็นน้ำหนักได้
ลูกบาศก์เซน
อ่า เป็นลูกบาศก์เซนก่อน แล้วไงต่อ
เปลี่ยนลูกบาศก์เซนเป็นกรัม
ลูกบาศก์เซนก็ค่อยมาเป็น เป็นกรัม อ่ะ ได้กรัมน้ำมาแล้ว เสร็จปุ๊บ factor ต่อไปอะไรครับ ช่วยคิดแล้ว มันจะมาถึง ppm แล้วนี่ไง เพราะว่าตรงนี้เป็นกรัมน้ำแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นกรัมตะกั่ว อ้าว เสร็จแล้ว เห็นไหม กรัมตะกั่วเขียนเขียนไปอ้าวกรัมตะกั่วได้มาแล้ว ลิตรน้ำตัดลิตรน้ำลูกบาศก์เซนตัดลูกบาศก์เซนกรัมน้ำตัดกรัมน้ำเนี่ยครับมีสาม factor เขียนนี้สวยด้วยแบบโอ้โหมันเป็นลำดับขั้นตอนหนึ่งลิตรมีหนึ่งพันลูกบาศก์เซนทุกคนใส่เออทุกคนใส่หน่วยเสร็จแล้วตัวเลขไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ คิดว่าคงไม่มีปัญหาตัวเลขกันมีน่าจะมีปัญหาการลำดับหน่วยว่าอะไรไปอะไรอย่างนี้ เพราะตัวเลขมัน basic ถามว่าอ้าวพี่แล้วเนี้ยกรัมน้ำกับลูกบาศก์เซนน้ำความหนาแน่นโจทย์ไม่ได้ให้มาทำไงอะครับ ทำไมให้เป็นหนึ่งอะ ทำไมความหนาแน่นเขาไม่ให้มา จริงๆมันน่าจะให้เนาะ แต่เขาไม่ให้เขาจงใจไม่ให้ด้วย ทำไมถึงให้ทำไมถึงไม่ให้
ไม่ละลาย
ไม่ มันก็ละลายอยู่น้อยขนาดเนี้ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใช้ ppm หรือ ppb แปลว่าตัวถูกละลายน้อยไหมครับ
มาก
น้อยมาก อ๋อจะบอกว่าน้อยมากใช่ปะ <laughs> คือถ้ามันน้อยขนาดนั้นเนี่ยความหนาแน่นน้ำเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนเราต้องลึกเราต้อง inference กันเองว่าอ๋อ ppm กับ ppb มันใช้กับปริมาณสารตัวถูกละลายที่น้อยมากๆความหนาแน่นน้ำจึงเป็นหนึ่งเหมือนเดิมใช้ได้เลยอ่าเสร็จปั๊บ เขาบอกว่านี่ไงสามสิบ ppm ใช้แล้ว มีสามสิบกรัมตะกั่วในน้ำสิบกำลังหกกรัม คำตอบปึ้งปึ้งปึ้งออกมาแล้วเห็นไหมครับ เห็นภาพเนาะ ไหน unit conversion กันเป็นจริงๆหรือเปล่าไหนลองลองดิ ข้อสองเนี่ยเธอต้อง unit conversion ถึงสองบรรทัดเลยคือบรรทัดหนึ่งเป็นของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อีกบรรทัดหนึ่งเป็นของไนโตรเจนไดออกไซด์ ถ้าทำของซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ไนโตรเจนก็ได้ด้วย เพราะมัน step เดียวกันเลยครับ เธอต้องทำ unit con ให้พี่ดูเป็นการยืนยันว่าทำได้เองแล้ว อะไรคือ factor ไออะไรคือตัวเริ่มต้นคือ basis
อากาศ
อ่าอากาศสิบลูกบาศก์เมตรเริ่มต้นเหมือนกันครับทั้งคู่ แล้วไปต่อยังไงล่ะเนี่ย เขาถามเป็นมิลลิกรัมของก๊าซใช่ไหม ไหนลองลองลอง วิธีแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดดูที่พี่ทำมามันน่าจะคล้ายกัน ตายแล้วอ่ะมาลองดู ได้ลองคิดแล้วเนี่ยครับมีประโยชน์แล้วตราบใดที่เธอยังลองคิดไปแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์เสมอ แต่ว่านะครับเริ่มนี้สิบลูกบาศก์เมตรของ อากาศ ยังไงต้องเขียนสังเกตพี่จะบอกเธอเสมอว่าให้เขียนข้างล่างก่อนเสมอ เพราะมันจะต้องตัดกันได้ จะไปเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นลูกบาศก์เมตรเป็นอะไรดีเป็นลิตรดีกว่าเพราะว่าลิตรมันเข้าสู่โมง่ายลิตรอากาศยังอากาศอยู่นะ เสร็จปั๊บ บางคนกังวลตัวเลขอุ้ยใส่ก่อนหนึ่งลูกบาศก์เมตรเป็นหนึ่งพันลิตร อ่ะมาถึงลิตรอากาศแล้ว เฮ้ย ลิตรอากาศเหมือนเดิมไม่ต้องคิดอะไรมากมันต้องเหมือนกับข้างบน กลายเป็นอะไรดีกลายเป็นลิตร เอส โอ สอง เลย เพราะว่าเขาให้มานี่เป็นเทียบโดยปริมาตรเห็นไหม อ๋อรู้ละ อันนี้สิบกำลังหกนะ ได้เป็นอันนี้ ห้าจุดหก อ่า กลายเป็นลิตรของ เอส โอ สอง เลยเห็นไหมเนี่ย ตัดกันไปสาม ได้สอง factor แล้ว เสร็จแล้วลิตรอันนี้โยงมาเป็นอะไรครับ กลายเป็นโมลของ เอส โอ สอง เพื่ออะไรครับ ลิตรไปเป็นโมลแล้วโมลจะได้ไปเป็นกรัมไง แต่เขาถามเป็นมิลลิกรัม เดี๋ยวอีก factor หนึ่ง หนึ่งโมลหกสิบสี่กรัม แล้วก็ต่ออีก หนึ่งกรัม เท่ากับ มิลลิกรัม หนึ่งพัน มิลลิกรัม ใช้สิบกำลังสามแล้วกันเนาะ อืม เนี่ย กี่ factor ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า factor อย่างเงี้ย ประมาณนี้ข้อสอบ มันคงไม่ออกมาสอง factor ให้เธอทำหรอกนะ แหมเนี่ย เห็นภาพยังมัน มันต้องค่อยๆจินตนาการไปทีละขั้น แต่จริงๆเลขก็ไม่ยากนะ ตัดกันได้หมดเลยเนี่ย สิบกำลังหกกับสิบกำลังสาม หนึ่งพัน อ๋อ ตัดหมดเกลี้ยงเลยนี่ อันนี้ตัดกับนี่ตัดหมดเลย ห้าจุดหกกับสองที่เป็นสี่ได้สองจุดห้า หารเข้าไปปุ๊บได้ ร้อยยี่สิบแปดมิลลิกรัมมั้ง ใช่ปะ ฮะ ถัดมา อันล่างทำเองได้แล้ว เหมือนกันเป๊ะเลย ฝึกเขียนครับ ฝึกเขียน เอ็น โอ สอง เหมือนเดิมเลยทีนี้ step เดิมทุกอย่าง แค่เปลี่ยนจาก ppm เป็น ppb ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ตรงนี้เป็นสิบกำลังเก้าเท่านั้นเอง ทำได้แล้วเนาะ เอ็น โอ สอง ทำได้เนาะ
ก็วิธีเดิมครับ
วิธีเดิมแต่ตรงนี้มันไม่ใช่ ppm ตรงนี้เป็น ppb
แค่เป็น
เออแล้วทุกอย่างก็ step ปึ๊บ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 เหมือนเดิม เก้าจุดสอง ป่ะ คิดออกมาแล้วตรงนี้ก็ได้ประมาณ เก้าจุดสอง มิลลิกรัม เอ็น โอ สอง นะแต่ก็ step เดิมมานะปึ๊บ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 มาเลยนะ อ่ะ ข้อสามลองดูครับ เริ่มคล่องแล้ว เริ่มทำเป็นแล้ว ต้องรีบฝึก แล้วพอเป็นแล้วนะครับ อย่ากลับไปใช้เป็นแต่ยางนะ เป็นวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าลืมนะ ถ้าเราไม่ไม่ทยอยใช้ไปเรื่อยๆ มันใช้ประจำ นี่เริ่มยังไงดีข้อสาม เธอต้องเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเองด้วย
หนึ่งจุดสอง
เริ่มยังไง หนึ่งจุดสอง กรัมของ
น้
ปรอท ใน ยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรน้ำ อ่ะ แล้วไปยังไงให้มันกลายเป็น ppb ได้ ppb ต้องหน่วยเหมือนกัน จากกรัมหรือจะลูกบาศก์เมตรก็ว่าไป
พี่ฟุกทำไมยี่สิบลูกบาศก์เมตรน้ำอะ
ก็มันหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันอะ ชั่วโมงหนึ่งเท่ากันก็ใช้เทียบกันได้ อาจจะเริ่มต้นตรงนี้ก็อ่าในหนึ่งชั่วโมง เนี่ย อย่างนี้หมดหมดข้อคารหาละอ๋อหนึ่งชั่วโมงเว้ยอ่าอย่างนี้อ่ะเรามีที่มาที่ไป ทีนี้ข้อนี้ก็ทำได้สองแบบข้อนี้โจทย์ไม่รัดกุมเนาะ เราจะทำเป็น ppm หรือ ppb ล่ะเอ้ยเราจะทำเป็น ppb เนี่ยแบบกรัมหรือแบบปริมาตร แบบกรัมดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นปริมาตรเนี่ย เปลี่ยนปรอทเป็นปริมาตรเปลี่ยนได้มา เปลี่ยนยังไงอ่ะเนาะ งั้นเราเปลี่ยนน้ำเป็นกรัมง่ายกว่า หนึ่งลูกบาศก์เมตรน้ำกี่กิโลกรัมครับ แต่ มันคือสิบกำลัง หกกรัมนะ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ก็จบแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้นะมันก็จบเลยแต่ถ้าเราไม่รู้เราเปลี่ยนลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรก่อน ลิตรแล้วค่อยเป็นลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เซนค่อยมาเป็น ค่อยมาเป็นกรัมก็ได้แต่อย่างนี้เราเรารู้ได้เลยแต่ว่าอุ้ยงี้พี่ใช้วิธีไหน
ได้คำตอบแล้ว
ก็คำตอบเลยอย่างนี้ แต่ว่าอย่าเพิ่งคำตอบก็ยังไม่เชิงเพราะว่า คำตอบนั้นเป็น ppb อ่ะ เออทำไงครับ
ก็คูณสิบกรัมหนึ่งส่วนสิบอ่ะ
ตัวนี้จะกลายเป็นอะไรครับ อยู่ดีคูณเข้าไปได้ไงค่าเปลี่ยน อ่ะคิดออกมาก่อนตรงนี้เป็นอะไรครับ เออเราต้องทำให้ เราต้องทำให้ข้างล่างเป็นสิบกำลังเก้าให้ได้ เธอก็คิดออกมาก่อนก็ได้ก้อนนี้หรือไม่เธอก็แปลงร่างนี้ สิบกำลังสามสิบกำลังสาม ค่าจะไม่เพี้ยนถูกไหม แล้วไอ้เทอมนี้เธอทำไมครับ
รวม
ตัดทิ้งเขียนเป็น P P B แทน เทอมนี้จับลงกันเป็นสิบกำลังเก้าตัดทิ้งปุ๊บคำตอบอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ กลายเป็นพันสองหารยี่สิบ พันสองร้อยหารยี่สิบได้หกสิบถูกไหมครับหกสิบ ppb นี่คือการแปลงเศษส่วน งงไหมครับ คือพี่พูดไม่งงหรอกมันก็อ๋อก็คูณบนล่างค่าไม่เปลี่ยนพอทำเองปุ๊บไปไงต่อวะ อันนี้มันเป็นประสบการณ์จริงๆทำบ่อยๆแล้วเธอจะเก่งนะครับ แต่ซึมซับจากวิธีการของพี่ไปเนี่ย แล้วเธอจะไม่ช้า แต่ถ้าเธอซึมซึมซับ เธอต้องมีที่ซึมซับอะไม่งั้นมันไม่มีหลักการ มาลองดูต่อมาเศษส่วนโมลครับ เศษส่วนโมลเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดี ที่อาจารย์ชอบเอามาเล่นในโรงเรียนเธอนั่นแหละ แต่ไม่ค่อยออกข้อสอบ เข้ามหาลัยเท่าไหร่ แต่ไม่แน่หลังๆอาจจะออกก็ได้ เศษส่วนโมลจะไม่ต้องใช้ unit conversion เท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน มันใช้การบวกลบ unit conversion คือการคูณเข้าไปใช่ไหม ถ้าเมื่อไหร่มีการบวกลบ unit conversion จะไม่ดี พี่จะไม่แนะนำให้ใช้ เรื่องไหนก็ตามที่มีการบวกลบ อย่าใช้ unit con เพราะ unit con มันไปแล้วมันติด แต่เมื่อข้อไหนที่ไม่มีการบวกลบเลย คุณ unit con ให้จบไปเลยครับ บรรทัดเดียวออก อ่ะ เศษส่วนโมลคืออะไร รู้จักก่อน mole fraction นะครับ เศษส่วนโมลของ เขาใช้ตัวย่อคือ เอ็กซ์ ไอ สมมุติว่า เอ็กซ์ ไอ ก็หมายถึง ยกยกตัวอย่างอย่างนี้ดีกว่า พี่มี พี่มีอะไรดี เอทานอลและเมทานอลก็ได้ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ตัวเนี้ย หนึ่งโมล นะ แล้วก็มีน้ำ อยู่ เก้าโมล อ่ะอย่างนี้ โมลรวมเป็นเท่าไหร่ครับ รวมคือสิบโมลถูกไหม งั้นเศษส่วนโมลของเมทานอลก็ใช้ตัวย่อเป็น x นะ x แล้วก็ห้อยของตัวนั้นเท่ากับหนึ่งส่วนสิบไง ถ้าเกิดเศษส่วนโมลของน้ำก็เท่ากับเก้าส่วนสิบ ยากไหมครับอย่างนี้ เศษส่วนโมลของอะไรก็เอาตัวนั้นหารด้วยโมลรวม ในระบบ ถ้ามีสามอย่างก็รวมสามอย่าง ข้อสังข้อสังเกตสำคัญก็คือ เศษส่วนโมลของทุกๆตัวบวกกันแล้วต้องเป็น ต้องเป็นหนึ่งถูกต้อง เพราะมันรวมกันแล้วต้องเป็นหนึ่งอยู่แล้ว เพราะมันหารด้วยตัวรวมไง งั้นเข้าใจคำว่าเศษส่วนโมลแล้วนะครับ โมลตัวนั้นหารด้วยโมลรวมนั่นเองความหมาย โมลสารนั้น หารโมล รวม ดูเหมือนง่าย โอ้ก็ง่ายเลย ไม่มีอะไรเลย ลองมาดูในข้อสอบซะก่อน เราจะรู้ว่า เขาก็ยังทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากได้ นะครับ แต่มันก็สำหรับ พวกเธอแน่นอน ถ้าเธอได้ฝึก อ่ะ ลองดูนะ ข้อหนึ่งข้อสองลองดูครับ ข้อหนึ่งเดี๋ยวพี่ทำให้ดู ทำทำพร้อมกันดีกว่า ทำให้ดูไม่ได้ประโยชน์ จงหาเศษส่วนโมลของแต่ละองค์ประกอบ ในสารละลายเมทานอล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า มีการโยงของเก่ามาเห็นไหม เธอต้องแตกตัวนี้มาเป็นอะไรครับ เป็นตัวถูกคือ เป็นเมทานอล เขียนเป็นสูตรแล้วกัน เมทานอลเขียนสูตร ซี เอช สาม โอ เอช นะ กับน้ำ อ่ะ แตกออกมาครับ ยังไงครับเร็ว เขาบอก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมวลหมายความว่าอะไร ร้อยหนึ่งมีอันนี้อยู่ ยี่สิบแปดกรัมมีน้ำอยู่ เจ็ดสิบสองกรัม เก็ตไหมเอ่ย แล้วรวมกันเป็นสารละลาย หนึ่งร้อยกรัม แต่อันนี้มักจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะเราคิดเรื่องเศษส่วนโมอยู่สารละลายไม่ได้ใช้ ใช้แค่เธอต้องแปลงให้ได้อย่างเงี้ยมองอันนี้ปุ๊บออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บเปลี่ยนอันนี้เป็น
โม
เป็นโมกี่โมครับหนักเท่าไหร่ นี้กี่โมครับ อ่ะ เราจัดให้พี่หน่อย โอ้ช้ามาก อันนี้หนักสามสิบสอง กี่โมครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า คิดให้ก็ได้เดี๋ยวจะสองทุ่มแล้ว อันนี้เจ็ดสิบสองกี่โมครับ สี่จุดศูนย์ โม อ่ะโอเคโมรวมเป็น สี่จุดแปดเจ็ดห้า ให้หาเศษส่วนโมของแต่ละองค์ประกอบก็ง่ายเลยของเมทานอลก็เป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า หาร สี่จุดแปดเจ็ดห้า ถ้าของน้ำล่ะ สี่หารด้วย สี่จุดแปดเจ็ดห้า เนี่ยคำตอบมาแล้วไม่ต้องคิดเลขติดไว้อย่างนี้ในห้องสอบนะถ้าเกิดเป็นห้องสอบมันก็จะประมาณนี้มันก็ต้องคิด นะครับ พอได้ไหมอย่างนี้ มันยากตอนเริ่มคิดเนี่ยมันจะต้องแตกองค์ประกอบมาเป็นให้หมดให้เราเห็นทุกตัว งั้นเทคนิคลับในการไม่ลับแล้วตอนนี้ในการคิดเรื่องสารละลายคือโจทย์ให้อะไรมาก็ตามอย่ามองมันอย่างนี้ อย่ามองสิ่งที่เขาให้แค่นี้ให้เธอ กระจายมันออกมาเป็น องค์ประกอบย่อยมีตัวถูกเท่าไหร่ตัวทำเท่าไหร่สารละลายเท่าไหร่เมื่อไหร่ที่เธอมอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แตกออกมาเป็นตัวองค์ประกอบต่างๆได้เธอจะเห็นภาพรวมทันที ที่ทำไม่ได้คือเนี่ยพี่บอกว่ามองอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ไม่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 แปลงให้ตัวนี้ให้เป็นอย่างอื่น มันก็ไปไหนไม่ได้ครับทุกข้อจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเรื่องสารละลาย ต้องพลิกแพลงได้ครับข้อสองลองดูเองสิ เธอจะสามารถแปลงไอ้ตัวนี้ ออกมาเป็นแบบนี้ได้ไหม แตกมันออกมาแตกมันออกมา กรดแอซิติกเขียนสูตรเป็นไหมครับ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช แล้วก็น้ำอ่ะ แตกมันออกมาให้ได้ แล้วไหนจะต้องมีสารละลายอีก อันนี้อันนี้ไม่หมูเหมือนเดิมแล้วยากขึ้นแล้ว ได้ไหมครับ เธอก็ต้องมองบอกมา อ๋อ นี้สองโมลนะ สารละลายสอง เอ้ย สารละลายหนึ่งพันลูกบาศก์เซน อ่า แปลงมาอย่างนี้ก่อน ได้แค่นี้จริงๆ มันได้มากกว่านี้ไม่ได้ แล้วก็แปลงร่างต่อครับ ลูกบาศก์เซนนี้ทำเป็นอะไรดี ทำเป็นกรัมไง หนึ่งจุดศูนย์สอง กรัม อ๋อ หนึ่งพันยี่สิบ กรัม ทำอย่างนี้ไหม มีใครทำอย่างนี้บ้าง อันนี้ก็แปลงเป็นกรัมก่อน เฮ้ย โอ้ หนักหกสิบสองโมลก็ร้อยยี่สิบกรัม ถ้าเธอไม่ทำเป็นกรัมออกมาทั้งคู่นะ เธอจะไม่มีทางได้น้ำออกมาเลย เพราะน้ำมัน มันไม่บอกมาในหน่วยนี้ มัน มันให้มาแต่สารละลายกับตัวถูกละลาย เธออยากได้น้ำเธอต้อง เธอต้องแปลงเป็นกรัมก่อน เห็น เห็น เห็นเส้นทางยัง จับลบกันปุ๊บออกมาน้ำเหลือเก้าร้อยกรัม แปลงกลับมาเป็นโมใหม่ โอ้โห วนไปวนมาวกวนจริงๆ ใช่ไหม เพราะเธอต้องแปลงมาเป็นโมเพื่อหาเศษส่วนโม น้ำหนักสิบแปด เก้าร้อยกรัมกี่โมครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบโม โอ้ ง่ายมากเลย ให้หาเศษส่วนโมขององค์ประกอบก็ x ของแอซิติก เป็น
สองหนึ่งส่วนยี่สิบหก
สองส่วนห้าสิบสอง เขียนเต็มๆไปเนี่ยแหละนะ เดี๋ยวงง ส่วน x ของน้ำ ห้าสิบส่วนห้าสิบสอง อย่างนี้เรารู้ที่มาที่ไปแน่นอน โอเคนะ อ่ะ ไหนอีกข้อหนึ่ง ข้อสาม จับด้วยตัวเอง โอ้ ข้อสามก็เหมือนข้อสอง ไหนลองดู
กลุ่มแอมโมเนีย เอ็น เอช สามใช่ไหม
ใช่ครับ แอมโมเนียคือ เอ็น เอช สาม แยกมันออกมา แยกได้ไหมครับ เสร็จแล้วใช่ไหมดีมาก อืม ถ้าใครทำเป็นมันจะเริ่มชิน แยกออกมา เนาะ มันมันสัมพันธ์กันอย่างนี้เนาะ
พี่กุ๊กแอมโมเนียนี้มันต้องละลายในน้ำเยอะแล้วก็
เออ มันมันแค่แยกออกมาปุ๊บปุ๊บออกมาเห็นไหมครับความหนาแน่นก็ช่วยตรงสารละลายนั่นเอง คิดว่าเป็นโมครับ ได้เนาะ ซีนได้ไหม รีได้นะครับ คือการที่เราต้องแยกออกมาตรงนี้ มันก็แยกได้ก่อนแล้วก็ต้องไปต่อเองเพื่อออกมาเป็นโมให้ได้ ดูจากลูกศรไม่งงนะ มันก็ไปอย่างที่พี่เขียน